สอง ก็คือกรณีของคุณสิระเจนจาคะ คุณสิระเจนจาคะตอนนี้นักข่าวตามหาตัวกันให้ควัก ไม่รู้อยู่ไหนฮะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่บ่ายสามโมงของเมื่อวันซืนคือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมวันที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตัดสินว่าคุณสิระเป็นสสไม่ได้
อืม
เพราะเคยติดคุกสี่เดือนเมื่อปี สองห้าสามแปด นะครับเคยติดคุกสี่เดือนเมื่อปี สองห้าสามแปด ต้องพ้นจากการเป็นสสทางสภากำลังดูอยู่จะเรียกเงินคืนที่เคยได้เงินเดือนไปเงินเบี้ยประชุมอะไรไปจะเรียกคืนก็หลายล้านอยู่นะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมไม่มีนักข่าวเห็นตัวคุณสิระโทรศัพท์ไปก็ปิดเครื่องฮะ ปิดเครื่องฮะ จนบัดนี้นะฮะ คุณสิระยังเงียบหาย ไร้ความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ เอ่อ นักข่าวไปตรวจสอบดูบ้านทรงไทยแจ้งวัฒนะ
ครับ
ที่คุณสิระนะครับ อยู่ตรงข้ามกรมสอบสวนคดีพิเศษ เขตหลักสี่นะฮะ ก็ล่าสุดนั้น เหมือนกับทางด้านของบ้านทรงไทยมีการรื้อถอนไปแล้วฮะ มีการรื้อถอนไปแล้วนะครับเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยหนึ่งไร่กว่ามีบ้านทรงไทยปลูกด้วยไม้สักทองเพื่อโชว์ขายเนี่ยรวมสี่หลังนะครับ โดยบ้านหนึ่งหลังที่อยู่ใกล้ถนนลูกถูกรื้อถอนไปแล้วนะครับและมีบ้านออสองชั้นอีกหนึ่งหลังด้านข้างปักป้ายเขียนว่าบ้านในฝันก็กำลังถูกรื้อถอนเหลือแค่ผนังชั้นล่าง จากการสอบถามลูกจ้างผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลบ้านนะบอกว่าบ้านที่กำลังรื้อถอนอยู่เนี่ยรื้อตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว ไม่ได้เริ่มรื้อถอนหลังจากที่คุณสิระถูกตัดสิทธิ์เป็นสสนะที่รื้อถอนเพราะว่ามีคนซื้อไปปลูกที่จังหวัดอ่างทองคือขายได้แล้วนะฮะ บ้านที่เหลือก็มีคนซื้อหมดแล้วอยู่ระหว่างเตรียมรื้อถอนเช่นเดียวกันพอรื้อหมดแล้วก็จะเลิกกิจการเนื่องจากขาดช่างทำบ้านฮะ นี่ กิจการขายบ้านทรงไทยแบบน็อกดาวน์เป็นของภรรยาของคุณสิระนะฮะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณสิระนะฮะเป็นของคุณสรันรัตน์นะครับ
อ๋อ
นี่แล้วก็จาก บัญชีทรัพย์สินนะครับของทั้งคุณสิระแล้วก็ภรรยานั้นมีรวมกันนี่ท่านผู้ชมฮะ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเกือบเกือบจะหกร้อยล้านนะครับ ของภรรยามีมากกว่าแม่ เป็นอย่างนี้เกือบทุกบ้านเลยนะ
ของภรรยามากกว่า
เวลา ใช่เวลาตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยเอ๊ะทำไมของเมียเนี่ยมันมีมากกว่าของสามีประจำเลยนะ
เมียรวยไง
นั่นน่ะสิฮะ เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะฮะถ้าสุ่มตรวจสอบดูทรัพย์สินของเอ่อบ้านเรือนหลายๆหลังในเมืองไทยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ทำไมเมียมีทรัพย์สินมากกว่าภรรยาคุณสิระก็มีมากกว่าคุณสิระเช่นเดียวกันนะฮะ อย่างเช่นของคุณสิระเนี่ยมีเงินฝากหกล้านสองแสนของภรรยาสี่สิบเจ็ดล้านสองแสน
อืมอืม
อะไรอ่ะ นะฮะเงินลงทุน คุณสิระมีเงินลงทุนสามล้านสามแสนภรรยามีเงินลงทุนสามสิบแปดล้านสามแสนเฮ้ย
โอ้โห
ดูสิฮะ เออ นี่ที่ดิน ที่ดินนะฮะของคุณสิระมีมูลค่า สองล้านสามแสนที่ดินของภรรยา สองร้อยสามสิบหกล้านเก้าแสน
อือ
เฮ้ย
มากกว่าคุณสิระตั้งกี่เท่า
ทุกอย่างทุกอย่างฮะ โอ้โหทรัพย์สินอื่นๆของคุณสิระมีสองล้านแปดของภรรยายี่สิบเอ็ดล้านสี่เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย อืมนี่ฮะ
นี่
ว่าที่ผู้สมัคร ลงสส ในเขต เขตหลักสี่จตุจักร
ใช่
คุณสรันรัตน์นี่น่ารักนะฮะตัวจริงนิสัยดีมากน่ารักมาก
อืมอืมอืม นี่